โอเคครับนี่ผมจะสอนวิธีการกระโดดน้ำแบบโคตรเท่นะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วกระโดดลงน้ำกระโดดปุ๊บแล้วก็ว่ายน้ำโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับ เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาหาแร่แล้วเห็นเขาว่าในตัวนี้มีเพชรนะผมรู้มันก็เห็นมีเพชรจริงหรือเปล่า มันก็มืดไปหน่อยก็ตัดทับไม่ด้วยโอเค ให้ที่ฐานดูฐานแล้วไม่สนเฮ้ยเพชรท่านผู้ชมเพชรเฮ้ยเพชรว่ะท่านผู้ชมเพชร เพชรว่ะเพชรจะ เฮ้ยเดี๋ยว ว่าวันนี้เรามาขุดหาแร่เลยเหรอจะโคตรอาถรรพ์เลยโอเคไปไปไป ไปไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวเราไม่หวั่นหรอกครับ จะ ถ้างั้นก็โอเคครับก็ถ้ามีเสียงก็ขออภัยโอเคโอเคแล้วก็ขอที่หนึ่งก็แล้วกันนะโอเคก็อาจทำดีหรือไม่ดีต้องขออภัยว่าผมมีโปรแกรมตัดต่อเนี่ยเพราะว่าก็มีพลาดอยู่อันนึงเนี่ยก็ขออภัยจริงนะครับเพราะว่าผมก็เห็นมันดังอ่ะก็เลยเอามาทำดูบ้างนะก็ต้องขอขอบคุณช่อง นี่แหละช่องนี้แหละ ช่องนี้ครับนี่ก็อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยแล้วกันนะโอเคอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้เขาด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคกดติดตามให้เขาเลย บ๊ายบายครับเจอกันครับ